ไอ้น้องทำอะไร
โอ้เล่นเกมครับพี่
เอาอีกแล้ว <laughs> ตลอดเลยเราอ่ะ อาเช้านะวันนี้เนาะ
ครับผมพี่
อ้ายถูกพิพากษาว่า ว่าตัวอ้ายเป็นคนเห็นแก่โต เป็นคนมักเอาดีเข้าโต บ่เคยเข้าอกเข้าใจ ความฮักที่เจ้าทุ่มเท กับความหวังดีที่เธอมอบให้ แต่ว่าอ้ายบ่เคยสนใจ
คืออะไรเนี่ย
บ่เคยให้ความสำคัญ
แก ฉันว่าฉัน ชอบพี่คนนี้อ่ะ น่ารักมากเลย แกว่าไงบ้าง โอเคปะ
อุ้ยขอขอโทษครับ
อุ้ย ขอโทษค่ะ อืม น่าจะได้นะ ประมาณนี้ ใส่ได้แหละ เป๊ะ เลิศ หล่อหล่อเลย เขาน่าจะชอบนะ ไปลูกขอให้ได้ขอให้โดน อืม ทั้งชอบทั้งถูกใจแน่ๆเลย
สวัสดีค่ะ อะไรอีกเนี่ย
น้ำอ้อย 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 อ้อย น้ำอ้อย พี่แจ๊ค พี่แจ๊ค
ครับว่าไง
มาดูสิเนี่ยของอะไรส่งมาทุกวันเลยเนี่ย
เอาเหรอ
ของใครเนี่ย น้ำอ้อย น้ำอ้อยนี่ก็น้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำอ้อยของใครคะ
อ๋อโอ้ยอย่าไปคิดมากคนที่ทำงานของพี่ที่ที่ทำงานด้วยกันเดี๋ยวพี่เอาไปเก็บแล้วกันขอบคุณมากขอบคุณมากไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ส่งมาทุกวันทั้งวันเลยนะคะ
เอออย่าบ่นเถอะไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวพี่เอาไปเก็บแค่นี้แหละ
โห มันไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่แจ
คร็ั
ค
บ
อุ้ยเสื้อสวยมากเลยค่ะอืมใส่แล้ว
อ่า
taste ดี taste ดีมาก
ถูกใจมากครับ
ขอบคุณค่ะ หล่อเนอะ หล่อ
อ้ายถูกพิพากษาว่า ว่าตัวอ้ายเป็นคนเห็นแก่โต เป็นคนมักเอาดีเข้าโต บ่เคยเข้าอกเข้าใจ ความฮักที่เจ้า
ดีค่ะ
ทุ่มเท กับความหวังดีที่เธอมอบให้ แต่ว่าอ้ายบ่เคยสนใจ
น้ำอ้อย
บ่เคยให้ความสำคัญ
น้ำอ้อยอีกละ เจอกัน ฮัลโหลใช่น้ำอ้อยไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรกับพี่แจ็คคะ
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรแล้วจะส่งของมาทำไมคะส่งมาทุกวันวันละหลายหลายชิ้นคนรับมันเหนื่อยเป็นนะคะ แล้วเคยถามเขาไหม ว่าเขาต้องการหรือเปล่า
อ้าวคุณทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะ แล้วคุณเป็นใครอะคะ
ฉันเป็นน้องสาวเขา
อยากขอบคุณหลายๆ มันมีความหมายกับใจอ้ายนั้น
นี่ ถ้าไม่ได้เป็นอะไรกันน่ะก็หยุดส่งของมาได้แล้ว มันน่ารำคาญ
อะไรของเขาอะ โทรมาด่าชอตๆแล้วก็วางสายทิ้ง
นี่ ฉันถามพี่แจ็คละพี่แจ็คบอกว่าไม่ได้มีอะไร แต่ฉันว่ามันแปลกๆนะ ฉันเป็นผู้หญิงอ่ะฉันดูออก
อะแล้วคุณมายุ่งอะไรกับฉันเนี่ย
นี่เธอ ทำตัวดีๆหน่อยนะถ้าคิดจะมาเป็นพี่สะใภ้ฉันน่ะต้องผ่านฉันก่อน
อะไรของเขาวะเนี่ย อยากจะโทรก็โทร อยากจะวางก็วาง พี่แจ็คขอคุยด้วยหน่อย มานี่ นั่งเลย ที่บ้านพี่อะโทรมาด่าหนู หนูแค่หวังดีอะแค่อยากส่งของให้พี่อะ ทำไมพี่ไม่ปกป้องหนูเลยอะ ที่หนูทำไปอะมันไม่มีความหมายเลยใช่ปะ พี่ไม่คิดอะไรกับหนูอะพี่ไม่ให้ความหวังหนูทำไมอะ ทำไมอะทำไมใจร้ายขนาดนี้อะ พี่ไม่เห็นแก่ตัว พี่ไม่เห็นแก่ได้ ทุเรศที่สุด
ใช่สิ เรามันคนเห็นแก่ตัวไง เรามันคนเห็นแก่ได้ ก็เธอพิพากษาฉันไปแล้ว ในเมื่อมันเป็นแบบนั้น ก็ไม่ต้องมาแสดงความมีน้ำใจให้เราอีก ไม่ต้องมาแสดงความดีกับเราอีก
อย่ามาเฮ็ดดีให้อ้ายเป็นหนี้บุญคุณบ่ต้องมาเกื้อหนุนให้อ้ายเป็นหนี้น้ำใจบ่ต้องมาหัวซาคนจังอาย
เขาเป็นอะไรของเขาวะเนี่ย
น้องก็ได้พิพากษาไปแล้วบ่ต้องปราณีเฮ็ดดีให้ยื่นอุทธรณ์บ่ต้องอะไรอาวรณ์แสดงน้ำใจให้ยื่นฎีกาไอ้สิขอยึดตามคำพิพากษาก็ให้มันสุดหยุดลงตรงนี้
เราก็อยู่ของเราดีๆ ไม่เข้าใจจริงๆ
บ่ต้องเมตตาอย่ามาเฮ็ดดีโอ้ย ให้อ้ายเป็นหนี้น้ำใจ